โอ้เมื่อยใช่ไหม
มันมีเท่านี้ละ
เอาเดี๋ยวเขาตัดอ่ะค่ะปู
บ่แดงหาแท้
อ่าหลักหน่วยเนาะปูแปดกับเก้าเนาะครับเนาะอันนั้นล่างเนาะหน่วยล่างอัน
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
สิบสิบล่างนี่ปูเด่นมาที่หกมันบ่ปูเนาะ
เออเออนี่คืออย่างหก
สิบล่างเด่นที่หกหกหกตัวเดียวแล้วบ่ปูสิบล่าง
หกตัวเดียว ผมมาหกตัวเดียวว่าช่วงก็ร่องไปหาใส่กับไปที่หามาใส่ก็ใส่สองตัวนี้แหละ
ล่องนี่ ครับ ครับอ่า
มึงยังบ่พี่จะเสียเลย
ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเด้อ
เอา
สิบล่าง
หน่วยหน่วย หน่วยหน่วยล่างอย่างเดียว
ครับ
ค่ะปู
นี่สองตัว
ค่ะ อันนี้เขาสิเอาเขาเป็นหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เออรักหน่วยขึ้น
อืม
ค่ะข้างเอาสิ
นี่ซุ่มตัว
อืมอืมค่ะ
นี่มาหันหกกับเจ็ด
ค่ะ
หกกับเจ็ด
อืม ค่ะ
แนวละตัว
อืม
ปูมันใจสามตัวเดียวเก้าตัวเดียว
ค่ะ
แนวละตัวแนวละตัว
มั่นใจเก้ากับสามเนาะปูเนาะ
มีเท่านี้
ค่ะ
นี่ว่าหันกันนี่แนวละตัวผู้ว่าเห็นบ้าน
ค่ะ อืม
นี่ก็หกนี่ก็หกเจ็ดนั่น
ค่ะ
ห้าก้อนกันนี่ศูนย์ห้านี่ก็ห้านี่
ครับ
อืม
ว่าพิษก็เพียได้นี่ได้ศูนย์
ค่ะ
นี่บูมันใจนี่สามเก้านี่
อืม
เก้าสามสามเก้าไม่ขึ้นบน
ค่ะอืม
สองเก้าสามนี่
อืม
กลับไปกลับมาขึ้น
อืม
นี่ขึ้นมา
ค่ะ
แนวละตัวเลยนี่นี่เดือนครึ่ง
ครับ
นี่สามตัวนี่ก็สามตัวนี่แค่นี้
อ๋อ นี่อีกสูตรหนึ่งเนาะปูเนาะ
สูนี้อันผู้นี่ยิ่งพันท้ายเอาตัวนี่ผู้ใดถึงสามตัวนี่
ค่ะ ค่ะเอาสูตร
อืม
นี่
นี้เนาะปูเนาะ
เออนี่
หกเจ็ดแปด
ค่ะ
เออนี่
ค่ะ
อันผู้อุดรแม่ผู้เขาเขาไหม
โอ้
ผู้น้อยนะ
ค่ะ
นี่
อืม
ค่ะค่ะ
ทายมาของปูมาให้อีกเรื่อยๆว่าสัตว์ขึ้นนี่ว่าสัตว์
ค่ะ
นี่เขาถือสามตัวนี่
เขาเจะจับเออเขาเจะจับเลี้ยงใส่กันเลยเนาะปูเนาะ
เออนี่เขาถือสามตัวมาให้
สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปู
อืม
สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวหวยงวดนี้สิว่ามันหาหกแปดซะบ่ปูเลี้ยงกันลองจัง
ปูบ่ได้วงให้บ่
ค่ะ
นะนี่ตัวนั้นถือชุดสุดอยู่หรอก
ค่ะ สูตรสูตรบางอย่างนี่ปู สูตรบางอย่างนี่ ปูมากตัวใดค่ะ
เนี่ยชูชู
สูตรสูตรสูตรที่บ้าน
ชูผู้ผู้ว่าตัวเดียวนี่นี่แหละนี่เอาเท่านี้นะ
อืม
มาตัวเดียวนี่สามกับเก้าส่วนบนเด่น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็สามเอาสามตัวนี้เอาโก้มาเขาทุ่ม
อืม
อันหกเจ็ดตัวนี่ไหม
อืม
มาเข้ากันนะ
ค่ะ
เออ นี่นี่นี่มาเข้ากัน
ค่ะอืม
นี่เก้านี่ก็สามนะมาเข้ากันเถอะ
ค่ะ
อันนี้นี่สองตัว
ค่ะ
อันนี้คงที่เราตัวเก้านะ
ค่ะ
นี่มันซื้อนี้จะนี้บ่ถือนี่ก็ได้
อืม
คงที่นี่นี่ที่โตนี่
ค่ะ ค่ะ
ทุกงวด อันนี้ก็ได้
ค่ะ
คงที่นี่ห้าเก้าเนี่ยที่เห็นบ้าน
ค่ะ
ศูนย์แปดเนี่ยที่ตลอด
ค่ะ
เรียกคงที่เนี่ยเรียกคงที่ไม่ใช่เนี่ยเรียกอะไร
ค่ะปู
มันหลายตัวหรอกไม่ใช่นั่นคือปูว่าน่ะไม่ใช่น่ะสามกับเก้าน่ะ
ค่ะ
ไปจับแล้วลอยเอาสองเก้าสาม
อืม
บ่มักนั่นก็ เอาหนึ่งไปสั่น
ค่ะ
มักสองเก้าสามทีเดียวเท่านี้ละ
ค่ะใส่ลองลองจึงจึงหน้าที่สามตัวเรียงกันดูปูสูตรสูตรที่ สูตรที่อันเออสูตรสูตรที่มันเรียงกันรางวัลที่หนึ่งวางยานี่ปู
นี่เด้
เออ นี่ละปูนี่ละนี่ละนี่ละสนใจสูตรนี่แหละปูเออ
ถือเล่นมึงอยังเอาน้ำกันบัดดิ
ค่ะ
เอาน้ำกัน
นี่ละนี่ละสูตรนี่ละให้ FC เพิ่นเฮาไปจับซอยกัน
นี่ นี่เด้อ
อ่าค่ะผู้ใดอยากได้สามตัวตรงตรงเบิ่งตัวนี้ สูตรนี้ล่ะมาไหมอืมนี่นะปูเนาะมีสี่มีโอ้ย โทษค่ะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ มีสองมีสี่มีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์ค่ะนี่ละค่ะสูตรนี้ปูมักตัวใดค่ะ สูตรนี้ถ้าสมมติว่าสิคัดออกสามตัวปู
กูก็มักจะล่องไม่แล้วแปดสาม
แปดสามอืม
แปดสาม
ค่ะ
สองแปดสาม
สองแปดสามอืม แต่แต่อยู่ในหันมันสองแปดศูนย์เนาะปูบ่มีสาม
บ่มีสามกู
อืม
มักขึ้นอันตัวว่านเนี่ย
แต่ว่าปูก็ยังยังมักสามคือเก่า
เออ มักสามใช้อันมองว่านล่ะ
ค่ะโอ้มองสุด
ให้ก็กับสาม
อืม
มองปูเคยเบิ่งน่ะ
ค่ะ โอ้ปูก็ยังมักตัวนี้คือเก่า
อืม
อืม
ปูมักอยู่
ค่ะ
แนวละตัวอยู่
ค่ะ
มีแค่นี้แหละ
ค่ะค่ะ ขอจึงนะบัดนี้ซุ่มเขียนแล้ว
ปูมักขึ้นนี่แหละ
อืม
ตัวสองเก้าสามนี่เลยมาใช่ตัวนี้เลย
ค่ะ
หกห้ากับหกคู่กับหกว่ะ
อืม
บ้านนี้นี่นี่ดิเจ็ดกับสามมันเป็นตัวร่องแปดสามเจ็ดสามแปดสาม
ค่ะ
อูมักสามนี่สามมาใส่ตัวนี้
ค่ะ เออ <laughs> เขาเจ้าว่ามักเสียงหัวปูดิ FC ก็ได้เออ
บอกอีกหัวที่ตัว
เออ ถ้าบ่หัวบ่แม่นของแท้ว่าซั่นคุณพ่อลอตเตอรี่เพิ่นว่า
โอ้ยบอกอีกหัว
อืม
แม่แม่โทรแม่ลาดบุรีนี่เพิ่นก็โอ้ยมักเชียงหัวปูเพิ่นว่า
F เออแม่นแม่นปูแม่น
โทรมาโอ้ย ใจดีให้
ค่ะ
โอ้ย
อ่า
จังได๋ล่ะสนุก
ค่ะ
โอ้ผู้เมื่อยใช่ไหม
นี่มีเท่านี้ละ
อ่าเดี๋ยวเขาตัดอ่ะค่ะปู
รักหน่วยมหาเทพ
อ่ารักหน่วยเนาะปูแปดกับเก้าเนาะครับเนาะอันนั้นล่างเนาะหน่วยล่างอัน
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
สิบสิบล่างนี่ปูเด่นมาที่หกมันบ่ปูเนาะ
เออเออเนี่ยคือหลังหก
สิบล่างเด่นที่หกหกหกตัวเดียวเลยบ่ปูสิบล่าง
หกตัวเดียวผมมาหกตัวเดียวว่าช่วงก็ร่องไปหาใส่กับไปที่หามาใส่ก็ใส่สองตัวนี้เลย
ล่างนี่ ครับ ครับอ่า
มึงยังบ่พิจารณาเลย
ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเด้อ
เอา
สิบล่าง
หน่วยหน่วย หน่วยหน่วยล่างอย่างเดียว
ครับ
ค่ะปู
นี่สองตัว
ค่ะ อันนี้เขาสิเอาเขาเป็นหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เออรักหน่วยขึ้น
อืม
ค่ะข้างนอก
อืม
นี่ชุ่มตัว
อืมอืมค่ะ
มีบางหันหกกับเจ็ด
ค่ะ
หกกับเจ็ด
อืม ค่ะ
แนวละตัว
อืม
กูมันใจสามตัวเดียวเก้าตัวเดียว
ค่ะ
แนวละตัวแนวละตัว
มันใจเก้ากับสามเนาะปูเนาะ
นี่เท่านี้
ค่ะ
นี่ว่าหันกันนี่แนวละตัวผู้ว่าเห็นบ้าน
ค่ะ อืม
นี่ก็หกนี่ก็หกเจ็ดนั่น
ค่ะ
ห้าก้อนกันนี่ศูนย์ห้านี่ก็ห้านี่
ครับ
อืม
ว่าพิษก็เพียได้นี่ได้ศูนย์
ค่ะ
นี่บูมันใจนี่สามเก้านี่
อืม
เก้าสามสามเก้าไม่ขึ้นนี่บน
ค่ะอืม
สองเก้าสามนี่
อืม
กลับไปกลับมาขึ้น
อืม
นี่ขึ้นมา
ค่ะ
แนวละตัวเลยนี่นี่เดือนครึ่ง
ครับ
นี่สามตัวนี่ก็สามตัวนี่แค่นี้
อ๋อ นี่อีกสูตรหนึ่งเนาะปูเนาะ
สูนี้อันผู้นี่ยิ่งเป็นไทยเอาจวนผู้ใดถือสามตัวนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่
อ่าสูตรนี้เนาะปูเนาะ
เออนี่
หกเจ็ดแปด
ค่ะ
เออนี่
อืม
ค่ะ
อันผู้อุดรแม่ผู้เขาเขาไหม
โอ้
ผู้น้อยนะ
ค่ะ
นี่
อืม
ค่ะค่ะ
ทายมาของปูมาให้อีกเรื่อยๆว่าสัตว์ขึ้นนี่ว่าสัตว์
ค่ะ
นี่เขาถือสามตัวนี่
เขาจะจับเออเขาจะจับเลี้ยงใส่กันเลยเนาะปูเนาะ
เออนี่เขาถือสามตัวมา
สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปู
อืม
สูตรเจ็ดตัวมาสามตัวหวยงวดนี้สิว่ามันหาหกแปดซะบ่ปูเลี้ยงกันลองจอง <laughs>
ปู่บ่ได้วงให้บ่
ค่ะ
นะนี่ตัวนี้มันถือสุดๆอยู่หรอก
ค่ะ สูตรสูตรบางอย่างนี่ปูสูตรบางอย่างนี่ ปูมักตัวใดค่ะ
เนี่ยทูทู
สูตรสูตรสูตรที่ว่าอั่น
ทูผู้ผู้ว่าตัวเดียวนี่นี่แหละเอาเท่านี้นะ
อืม
มาตัวเดียวนี่สามกับเก้าส่วนบนเด่น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็สามเอาสามตัวนี้เอาโกนมาเขาทุ่ม
อืม
อันหกเจ็ดตัวนี่ไหม
อืม
มาเข้ากันนะ
ค่ะ
เออ นี่นี่นี่มาเข้ากัน
ค่ะอืม
นี่เก้านี่ก็สามนะมาเข้ากันเถอะ
ค่ะ
อันนี้มาสองตัว
ค่ะ
อันนี้คงที่เราตัวเก้านะ
ค่ะ
นี่ซื้อนี้จะนี้บ่ถือนี่ก็ได้
อืม
คงที่นี่นี่ที่ตัวนี่
ค่ะ ค่ะ
ทุกงวด อันนี้ก็ได้
ค่ะ
คงที่นี่ห้าเก้าเนี่ยที่เห็นบ้าน
ค่ะ
ศูนย์แปดเนี่ยที่ตลอด
ค่ะ
เรียกคงที่เนี่ยเรียกคงที่นี่ส่วนนี้เรียกอะไร
ค่ะปู
หลายตัวหรอกไม่ใช่นั่นคือปูว่าน่ะไม่ใช่นั่นสามกับเก้าน่ะ
ค่ะ
ไปจับแล้วลอยเอาสองเก้าสาม
อืม
บ่มักนั่นก็เอาหนึ่งไปท่าน
ค่ะ
มักสองเก้าสามตัวเดียวเท่านี้แหละ
ค่ะค่ะใส่ลองลองจึงจึงหน้าที่สามตัวเรียงกันดูปูสูตรสูตรที่ สูตรที่อันเออสูตรสูตรที่มันเรียงกันรางวัลที่หนึ่งวางยานี่ปู
นี่เดีย
เออ นี่ละปูนี่ละนี่ละนี่ละสนใจสูตรนี่แหละปูเออ
ถือเล่นมึงอยังเอาน้ำกันเบิดดิ
ค่ะ
เอาน้ำกัน
นี่ละนี่ละสูตรนี่ละให้ FC เพิ่นเฮาไปจับซอยกัน
นี่เด้อ
ค่ะค่ะผู้ใดอยากได้สามตัวตรงตรงเบิ่งตัวนี้ สูตรนี้ล่ะว่านะอืมนี่นะปูเนาะมีสี่มีโอ้ย โทษค่ะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ มีสองมีสี่มีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์ค่ะนี่ละค่ะสูตรนี้ปูมักตัวใดค่ะ สูตรนี้ถ้าสมมติว่าสิคัดออกสามตัวปู
กูก็มักจะล่องนี่แล้วแปดสาม
แปดสามอืม
แปดสาม
ค่ะ
สองแปดสาม
สองแปดสามอืม แต่แต่อยู่ในหันมันจะสองแปดศูนย์เนาะปูบ่มีสาม
บ่มีสามกู
อืม
มักขึ้นอันตัวว่านเนี่ย
แต่ว่าปูก็ยังยังมักสามคือเก่า
เออ มักสามใช้อันมองว่านล่ะ
ค่ะโอ้มองสุด
ให้ก็กับสาม
อืม
มองปูเคยเบิ่งน่ะ
ค่ะ โอ้ปูก็ยังมักตัวนี้คือเก่า
อืม
อืม
ปูมันมักด้วย
ค่ะ
แนวละตัวอยู่
ค่ะ
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
ค่ะค่ะ ขอจึงนะบัดนี้ส้มเขียนแล้ว
บูมมาขึ้นนี่แล้วนี่
อืม
ตัวสองเก้าสามนี่เลยไม่ใช่ตัวนี้เลย
ค่ะ
หกห้ากับหกคู่กับหกว่ะ
อืม
บ้านนี้นี่นี่ดิเจ็ดกับสามมันเป็นตัวร่องแปดสามเจ็ดสามแปดสาม
ค่ะ
อูมักสามนี่สามไม่ใช่ตัวนี้
ค่ะ